ดอย <laughs> หมาเล่นน้ำ อ่าโดไม่รู้ล้มเนาะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับครับนี่คือช่อง Me ซะป๊ะนะครับคอนเทนต์นี้ผมจะเข้าป่าผมมากับเบสนะครับคือเอารถมาคนกันเนาะมาต่างคนต่างมานะแต่ว่าระยะทางที่จะเดินเข้าป่านี่ก็คือจะไปด้วยกันนะครับไปดูกันว่าในป่าวันเนี้ยเราจะไปเจอใครอยู่ในป่าบ้างและวันนี้ในการเข้าป่าของเราเนี่ย มันจะมีกิจกรรมอะไรอย่างที่น่าสนใจพ้องนะครับก่อนไปชมคลิปนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ให้เราก่อนนะครับกดไลค์กันเยอะๆเพราะว่าจะได้เป็นการสนับสนุนช่องเราเพื่อให้คลิปมันแพร่กระจายไปเป็นวงกว้างนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศในป่าเป็นไงบ้างครับไปเลยครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินเข้าป่ากันนะครับคุณผู้ชม ฝนยังบ่หมดแต่แต่ใดเด้อแต่ว่าน้ำแห้งแล้วครับ หันก็น้ำแห้งหมดเลยครับ เพราะว่าฝนมันน้อยเนาะปีเนี้ย ฝนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางที่เรามาจากหมู่บ้านเนี่ยป่านี้จะห่างจากหมู่บ้านประมาณสัก สี่ถึงห้ากิโลนะครับณตอนนี้ห่างประมาณสักสี่โลเนาะแต่ว่าถ้าไปถึงจุดหมายของเขาเนี่ย มันก็น่าจะห่างสักประมาณห้ากิโลนะครับ ไปกลับก็เป็นสิบโลเนาะ เดี๋ยวเบ็ดนำไปนะครับ ถนนหนทางก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับตอนนี้ มันเป็น เพิ่งจะหมดหน้าฝนเนาะหญ้ามันยังไม่แห้งนะครับ ถ้าถึงฤดูร้อนมานะครับคุณผู้ชม แถวๆเนี่ยมันจะโล่งหมดเลยนะครับเนาะ บางทีไฟป่าเข้าอ่ะ หญ้ามันนี่มันจะแห้งเนาะพอโดนไฟปุ๊บมันก็จะไหม้หมดเลยครับ จะเหลือแค่พื้นที่โล่งๆในหน้าแล้งนะครับ เบ็ดนำไปปุ๊บละ อย่างนะ
เฮ็ดจ้ะ
เห็ดหลินจือครับคุณผู้ชม สวยงามก่อน เอาไปเอาไปใส่อันอะไรอย่างเขาเปิ้นฮ้องอ่ะ ใส่เจกันหรือว่าไปใส่อันไปตั้งที่โต๊ะทำงานอ่ะเนาะใส่เจกันหรือว่า อ่าชุดที่เปิ้นฮ้องว่าเอาไว้ใจก็เกี่ยวกับเสียบปากกาอย่างเงี้ยครับ น่าจะงามอยู่ เดี๋ยวมาเอานะครับปล่อยให้เปิ้นอยู่ตามธรรมชาติดีกว่า ตลอดระยะทางที่เรามานะครับคุณผู้ชม ก่อนน้ำค่อนข้างที่จะแห้งเนาะ เหลือแค่ความชื้นนะครับแต่ว่าน้ำจริงๆนะบ่มีละ ดู อันนี้ขนาดแอ่งลึกนี่ก็ยังบ่มีน้ำแล้วนะครับ น่ากลัวเนอะวิกฤตภัยแล้งปีนี้นะครับ แล้งไวเกิน แอ่งนี้นะครับคุณผู้ชมเราเคยมาทำคลิป ตอนนั้นนะครับมาอย่างฮะมาต้มเห็ดเนาะ ตอนนั้นน้ำเยอะอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ น้ำใกล้จะแห้งละแต่ว่ามันใสเนาะน้ำมันใสอยู่ในประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน Me ซะป๊ะนะครับคุณผู้ชมน้ำแอ่งนี้เนี่ยมันบ่เคยแห้งเหือดเลยนะครับ จะหน้าแล้งก็ยังจะมีน้ำเติมอยู่เรื่อยๆเนาะแต่มีปีที่แล้วนะครับเป็นปีแรกที่มันแห้งแล้วไปดูหน้าแล้งปีเนี้ยเราจะไปลุ้นกันว่า มันจะแห้งหรือไม่นะครับผมคุณผู้ชม อันเนี้ยมันเป็นน้ำแอ่งหินนะครับซึ่งมันจะค่อยๆซึมลงมาเนาะแล้วมันจะไม่แห้งเพราะว่ามันในในในความเป็นแอ่งหินของมันเนี่ย มันจะแน่นนะครับน้ำสามารถซึมลงดินได้เพราะฉะนั้นแอ่งเนี่ยน้ำจะไหลเติมเรื่อยๆแล้วมันจะไม่แห้งเนาะในหน้าแล้งเนี่ย อ่ามีชาวบ้านนะครับที่เพิ่นเข้ามาป่าเนี่ยสงสัยเพิ่นจะทิ้ง ถุงพลาสติกไว้เนาะเดี๋ยวให้เบสจัดการนะครับ เก็บเก็บออกจากแม่น้ำเนาะ มีอย่างนะอันนั้นปลากระป๋อง เออนั่นแหละเก็บเก็บขว้างเนี่ยมัน ขว้างขว้างรวมๆไว้ก่อนเดี๋ยวก็ว่ากัน อันนี้นะครับสายน้ำที่ผมบอกว่ามันบ่เคยแห้งนะมันก็คือจุดนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ เป็นน้ำที่เย็นมากๆเลยนะครับสมัย ในอดีตนะครับตั้งแต่สมัยที่ว่ากฎหมายยังไม่เคร่งครัดเนี่ยตอนลุงดำเขามาเป็นพรานหรือว่ามาหาของป่าอย่างนี้นะครับ เปิ้นจะมารวมตัวกันที่นี่นะครับเดินมาจากหมู่บ้านนะ ซึ่งระยะทางห้ากิโลสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะครับแต่ประเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายคือว่าเราสามารถเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ในระยะครึ่งทางแล้วก็เดินมาต่อได้นะครับดูลักษณะนะครับคุณผู้ชมเหมือนกับว่า มันมีสัตว์อะไรอย่างสักอย่างนะอยู่ใต้ดินน่าจะเป็นตุ่นหรือว่าอย่างนะครับ แล้วทีนี้มันมีหอยหมานะครับ หมาเนี่ยมันมาคุยคุยขุดดูนะครับเพื่อจะล่าแมงนะครับเนาะ น่าจะเป็นตุ่นหรือว่าหนูอย่างสักอย่างนะครับ มาแล้วครับหมา มานี่เร็ว โอ้อันนี้หมา หมาลุงศีลเขาลุงทองเขาแล้วนี่ นี่นะครับหมาหน้าทองเขาครับ เขาไปไหนแม่เบ้าฮะ <laughs> แสดงว่าเจ้ามันอยู่ทางหน้านี่แหละครับ เจอแล้วครับผม <laughs> มีจริงๆด้วย มีใครเอ่ยอ๋อ เป็นน้าศีลเขานะครับน้าศีลกับน้าทองเขามาเอาไม้ไผ่กัน มาตัดไม้ไผ่ นี่นะครับโอ้ยังมีน้ำเป็นบางแอ่งครับคุณผู้ชม ดูนะ ยังมีน้ำนะครับน้ำมีเป็นบางแอ่งครับ เอออันนี้ไม้นี่เป็นฟันนี่อย่างนี่เอาแด้กันนี่
นี่คืออะไร
ฮะ เอาน้าศีลได้อย่างหมูครับไปดูไปดูไปดู
นี่การตัดไหมเลย ตัดตัดไม้
ฮะ
เดี๋ยวเราตัดไม้
อ๋อ เปิ้นมาเอาไม้ไผ่นะครับ ไปไปไปเปิ้นฮ้องว่าเอาไปจากสารเนาะเอาแป่งอันตะกร้านะครับแป่งกุ๋ย วิถีชาวบ้านครับ นี่เราแปลงยัง
เอาเลยฮะ
แปลงยังเนี่ย
เอาแป้งก้างตัดไม้
เพิ่นอ๋อเป็นคล้ายๆว่าเอาแผงที่วางไม้เวลาเขาตัดนะครับ มันจะได้ตัดสะดวกนะครับ
ตัดง่าย นิ่งนิ่ง
อันเราคงจะปักหลักแถวๆนี้แหละครับคุณผู้ชม เพราะว่ามีกู้แล้วครับ <laughs> เพราะว่าเบ็ดนี่ไม่ได้อยู่เมินนะครับ มาแอลแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะปิกละโอ้ดูครับหมาชนบทมีความสุขขนาดครับ เวลาเอาหมาเข้าป่านะมันจะชอบมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันได้เข้ามาปลดปล่อยเนาะ อิสระของมันครับ ดอย <laughs> หมาเล่นน้ำ <laughs> โอ้มีความสุขเนาะสุขเขาเนาะ หมาชนบท มันไปวิ่งมาฮ้อนๆแล้วมันก็ลงมาแจ้น้ำนะครับ ฮัลโหล มีความสุขก่อน <laughs> อันนี้หน่วยนี่เป็นห้องหมันนอดนะครับคุณผู้ชมเนี่ย มันกินได้วะมันนอดอ่ะ ได้กะ
ผมเดียวกันเด้อ
อ๋อเนี่ยครับ อันนี้เป็นห้องหมันนอดนะครับคุณผู้ชม เป็นนักศิลป์บอกว่ามันเป็น ผลไม้หรือว่าต้นไม้ที่เป็นพืชตระกูลเดียวกับต้นมะเดื่อนะครับ
ลูกมันจะเล็กกว่า
ฮะ
เอาแปลงหน้ามันนอดแล้ว
เอาเป็นน้ำคล้ายกะ อ๋อ เขาจะกินอย่างไรครับมันต้องรอสุกก่อนหรือเปล่ามันมียางกันนะครับ ต้องรอสุกก่อนนะครับอันนี้มันยังบ่สุกหน้าทองว่าเปิ้ลสามารถเอาแป้งอัน น้ำได้นะครับคั้นเป็นน้ำหมอนอดได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้มันยังบ่สุกเนาะเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้คุณผู้ชมดู ชัดๆ
เนี่ยมือยังหักรอดอ่ะ
<laughs> เนี่ยครับหากหนอดท่านก็ มีคำกล่าวของ เปิ้นฮ้องว่าวลีของคนภาคเหนือเนี่ย เวลาคนที่มือไวนะครับเปิ้นฮ้องว่ามืออย่างหากหนอดเนี่ย <laughs> เนี่ยครับหากหนอดก็คืออันนี้แหละครับคือมันเยอะเนาะ มือไว ดูสิโอ้โห เพียบเลยครับ มันกินได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันยังบ่สุกเนาะถ้ามันสุกเนี่ยผมอยากจะกินโชว์ขนาดเลยอะ แต่อันนี้มันยังบ่สุกด้วยเนี่ย
อันตราย
มันก็อันตรายมันเป็นยางด้วยนะครับแต่บ่ได้บ่ได้มีพิษนะครับเปิ้นยังเอาไปแปลงน้ำน้ำมันนอดขายอยู่ ดูทางบนมันก็มีนะครับมันก็ เพียบเลยอันนี้เปิ้นเอาไปแปลงตอกมัดเข้านะครับคุณผู้ชมสำหรับชาวนาเนาะที่เปิ้นเกี่ยวข้าวช่วงเนี้ยเปิ้นจะเอาไปมัดข้าวนะครับ ก่อนที่เปิ้นจะเอาไปตีเนาะ โดยตอกมัดข้าวเนี่ยเปิ้นจะใช้ไผ่บงนะครับ ไม่ใช่ว่าไผ่ชนิดใดก็ใช้ได้หมดนะครับเปิ้นจะมีประสบการณ์ของเปิ้นเพราะว่าไผ่บงเนี่ยมันจะเหนียวกว่าไผ่ซางนะครับมีความเหนียวกว่าเวลาเราเอาไปมัดเข้าแล้วมันจะแบบปูดครับผม
หมดด้วย
นี่นะครับ มอด
หมดไม่ยุ่ง
มอดก็บอกกินนะครับ นายศีลว่ามอดบอกกินนะครับไม้ไผ่บงเนี่ยแต่ไผ่ซางนี่มอดจะกินเนาะมันก็จะทำให้มันขาดได้เนาะ แปลกเหมือนกันนะครับมันบ่ใช่ว่าความรู้เหล่านี้บ่ได้มาในห้องเรียนนะครับมันต้องใช้ประสบการณ์นะครับเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเดินไปห่อผลไม้เรื่อยๆเนาะ ไปเดี๋ยวเดินไปต่อนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศในป่านี่ค่อนข้างที่จะร่มรื่นร่มเย็นนะครับผม สวยงามมากๆนี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบมาอยู่ในป่านะครับมันสงบดี เบสมันเข้ามาแอลตัวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าวันพรุ่งนี้โรงเรียนจะเปิดแล้วนะครับ ก็เลย <laughs> อยากจะมาปลดปล่อยหรือว่าชาร์จแบตนะครับผม อ๋อเฮาขึ้นมาสักพักหนึ่ง แต่ว่าน้ำค่อนข้างที่จะแห้งเลยครับผม คุณผู้ชมครับผมตะกี้นะสินบอกว่าเมื่อเราเดินตัวลำห้วยนี่ขึ้นมาแหมหน่อยนะ มันจะมีหน่วยบัดโจกนะครับหรือว่า ภาษาไทยเรียกลูกตะคล้อนะครับผม ร่วงลงมาแต่ว่าเราจะไปเห็นต้นมันครับต้นมันอยู่บนดอย ต้นมันอยู่บนดอยแล้วทีนี้อ่ะอ่ามันจะร่วงลงมาลูกมันจะร่วงลงมานะแต่ผมเดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นเลยครับ อยู่ไหนเอ่ย ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไม่มีนะจ๊ะ บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมยังมีน้ำให้เราเห็นเนาะ ก็พอเป็นแหล่งน้ำให้สัตว์ป่าได้กินนะครับ โอ้โห หินก้อนนี้แปลกๆครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู มันเป็นคล้ายๆ มันเป็นชั้นหินเนาะ เราถูกกัดเซาะมาผ่านกาลเวลามานะครับ มันก็เลยออกมาลักษณะแปลกๆแล้วก็สวยงามขนาดนี้เลยนะครับผม เราเดินทางขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะครับแต่ผมว่ารู้สึกว่ายุงมันเยอะมากๆเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาต อ่าฉีดยากันยุงกันเนาะ มีไหนเอ่ยยากันยุง แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามี เอฟ ซี ของเขานะครับเนาะได้ส่ง ได้ส่งของมามาให้เราใจนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะคืออะไรอย่างเนาะเดี๋ยวขออนุญาตฉีดยากันยุงกัน เบสฉีดก่อน เร็วๆมาฉีดก่อนยุงเยอะเยอะขนาดเลยนี่ ความจริงอ่ะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ยุงมันมาน่าจะเยอะขนาดนี้เนาะ
มันในป่าไงมันมีน้ำ
เอาฉีดฮะ และผมจะมีอะไรให้คุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวก่อน ไปฉีดอย่างใกล้ไม้ฮะนะ นี่ครับคุณผู้ชม ผมอยากได้มานานแล้ว แล้วก็อันนี้เปิ้นฮ้องว่ามันเป็นไม้ เป็นไม้อ่าไม้ไวเลสครับไม้ลอยเนาะที่เราจะสามารถเอาตัวฮับเนี่ยไปติดกับกล้องแล้วเอาไม้ตัวไม้ตัวทรงเนี่ยมาติดกับตัวผมนะครับ มันจะสะดวกเวลาผมทำคลิปบางคลิปเราจะบ่ใจทุกคลิปนะครับคุณผู้ชมเราจะใช้เป็นบางคลิปที่ผมต้องทำกิจกรรมแล้วก็เดินไปเดินมาเนี่ยบางทีเสียงมันอาจจะเบาพ่องหรือว่าอ่าดังพ่องเนี่ยเสียงมันจะบ่สม่ำเสมอเนาะเพราะฉะนั้นมี เอฟ ซี ใจดีจากต่างประเทศนะครับ ได้สนับสนุนไมค์ไวเลสนะครับ มาให้เฮานะครับยี่ห้อ Saramonic นะครับผม ก็ทีเนี้ยเราจะเอาไมค์เนี่ยไปใช้เป็นบางคลิปนะครับผมแต่ว่าคลิปที่เราจำเป็นจะต้องลุยเยอะๆแบบคลิปนี้นี่ค่อนข้างจะลำบากในการใช้นะครับเพราะว่าเรากลัวมันพังเนาะผมจะใช้อย่างทนุถนอมที่สุดนะครับเพราะว่าผมอยากได้มานานละแต่บ่กล้าบอกใครนะครับผมแล้วก็ทีนี้ผมอ่า มันราคามันลงเนาะแล้วผมก็เลยเอาไปโพสต์ใน Facebook ว่า เสียดายเพราะราคามันลงตอนที่กระสุนเราน้อยพอดีผมโพสต์เนี่ยพอดี เอฟ ซี ท่านนี้มาเห็นใส่นะครับใน Facebook อ่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าอยากจะสนับสนุนเขานะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมผมจะใจอย่างทนุถนอมที่สุดใจเฉพาะในคลิปที่เราจะต้องทำกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าการเดินลุยๆอย่างนี้บ่ใจครับกลัวมันพังเนาะโอเคนะครับขอบคุณมากครับผม คุณผู้ชมครับผม เขายังบ่เจออ่าบ่โจกตามคำบอกเล่าของน้าสินเลยนะครับ ผมรู้ว่ามันอยู่จุดไหนนะครับแต่ว่า อันนี้คือบักขามป้อมนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับเกลือเนาะ นี่นะครับ อ่าอันนี้ก็คือแอ่งน้ำที่ยังพอมีให้สัตว์ป่าได้กินนะครับคุณผู้ชมตรงนี้มันจะมีสองห้วยมาเจอกันนะครับเนาะ คือห้วยมาดซึ่งลุกจากตังบนมาเนี่ยแล้วก็ ตรงหน้าเขานี่ตรงๆไปเลยเนี่ยจะขึ้นดอยไปนี่เพิ่นฮ้องว่าห้วยผาคันตองหรือว่า ภาษาไทยเพิ่นฮ้องผาคันตองว่าพลูคาวนะครับผมเมื่อก่อนมันจะมีพลูคาวเยอะมากนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่มันน่าจะมีแล้วครับ ตะกี้เราเดินเลยไปนะครับคุณผู้ชมจุดที่มันมีหน่วยบะโจกหรือว่าตะคออยู่นะครับเนาะแล้วก็น้าลอยแกมาจีขึ้นพอแล้วครับผมไปดูละเหลือแต่เม็ดครับผม อีเห็นมากินหมดแล้วนะครับแมงอีเห็นมากินหมดละ เหลือแต่เม็ดในมันแล้วก็ไปเจอนี่ครับเคยหันก่อนเพิ่นฮ้องว่า คนภาคเหนือเพิ่นฮ้องว่าบะบ้านะครับ มันจะเป็นเถาคล้ายๆบันไดลิงอย่างเงี้ย เป็นเถาวัลย์นะครับแล้วก็ที่นี่หน่วยมันจะเป็นฟักนะครับเป็นฟักใหญ่ๆมากๆเลยแล้วก็เหมือนดาบเลยนะครับแล้วก็อันนี้คือเม็ดในมัน นี่ หน่วยบะบ้า คุณผู้ชมครับผม อ่าอันนี้เป็นสมุนไพรนะครับซึ่ง มีความสำคัญต่อท่านชายเนาะ สำหรับป้าใจใจนะครับ มันเป็นสมุนไพรที่บำรุงเกี่ยวกับอ่าบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดนะครับผม หลายคนอาจจะคุ้นชื่อในชื่อของโดไม่รู้ล้มนะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยเรื่องสรรพคุณแล้วก็วิธีการใช้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับหันก่อน มันจะมีดอกเนี่ยโดขึ้นมานะครับก่อนเนี่ย นี่มันจะโดขึ้นมานี่นะครับ เนี่ยอันนี้ของป่าโดยตรงเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมมาหยุดพักตรงที่ข้างๆน้าสินกับน้าทองเขา เอาไม้ตอกนะครับ ก็ พอดีจะก่อไฟนะครับแล้วทีนี้มันมีปัญหาว่า ตรงพื้นเนี่ยมันจะเป็นน้ำนะครับเนาะเป็นห้วยเป็นน้ำเนี่ยเวลาเราก่อไฟความชื้นตั้งลุ่มเนี่ยมันจะทำให้ไฟติดยากมากนะครับเทคนิคเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเวลาคุณผู้ชมเข้าป่าเนี่ยก็คือเอาหินนะครับ เอาหินแบนๆเนี่ยมาทำเป็นอันนี้ก่อนมาทำเป็นวางวางขึ้นมานี่ก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาหินรองเป็นพื้นนะครับเพราะว่า น้ำในห้วยนี่มันชื้นเนาะ แล้วทีนี้เราก็ก่อไฟบนเนี่ยครับมันจะทำให้ไฟติดง่ายแล้วก็อยู่ได้นานนะครับผม
ออนไม่หมอไงฮะน่ะ
สิ่งที่ควรทำให้ไวที่สุดนะครับเวลาไฟติดอะพยายามเอาไม้นะครับใส่ให้ไวที่สุดเพราะว่า ความร้อนของไฟมันจะไล่ความชื้นในจากไม้นี่ออกแล้วก็มันจะได้ติดไฟนะครับ ครับนี่นะครับได้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมสมุนไพรที่ตามหานะครับนั่นก็คือต้นโดไม่รู้ล้มเนาะ ลักษณะของมันนะครับไม่รู้ว่าในกล้องมันจะหันชัดเจนหรือไม่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมคงจะต้องเอาไปล้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ให้ข้อมูลที่กระท่อมเราดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่ามันมืดฝนมาแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับลักษณะมัน เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีใช้แล้วก็สรรพคุณนะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันที่กระท่อมนะครับ นี่นะครับบะขามป้อม ที่เราได้ตะกี้นะครับคุณผู้ชม โอ้ในเกลือยังมีหมอดไหม หมอดอยู่ในเกลือได้ไงนี่ อันนี้เป็นเกลือฮิมาลัยนะครับสีชมพูนะครับ แร่ธาตุเยอะแยะกินกับมะขามป้อม
อืม
สุดยอดเลยเบ็ด ปวดกลางเลยอ่ะ อ่า
ใช่ เสียวควันแทนเลย
เอาอ่ะไปเลิกนะป้อมอ่ะเอาเอาไว้นี่กันแล้ว
เอามาที่แกน
เลอะ
ลองกินพอก้าอย่าทิ้งใจนะ
อือหือ
ถ้าลูกยังแหงว่านะหม้อขนาดละ
ยกกันปากนี้เลย นี่มาเอาปากนี้เลย ยกหัวมันมา ไปข้างหน้าแล้ว
อ่ะไปไปบ้านครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปรีวิวต้นโดไม่รู้ล้มให้ฟัง คุณผู้ชมครับผมแปลงนี้เป็นผักกาดวาซาบินะครับซึ่งความจริงแล้วมันก็กินได้นั่นแหละแต่ว่าผมจะปล่อยให้มันแก่นะครับเนาะเพราะว่าเราจะเก็บเอาเมล็ดพันธุ์มานะครับเพื่อเอาไปปลูกในรอบของการปลูกต่อๆไปนะครับ เห็นหรือไม่ครับว่ามันมีฟักมันขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย ฟักเล็กๆนั่นก็คือเป็นฟักของเมล็ดมันนะครับคุณผู้ชม ออกมามีดอกแล้วนะครับอันนี้ก็มีดอกเรียบร้อยแล้วนี่หันก็แล้วก็เราจะเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นใบแก่ของผักกาดวาซาบิของเรานะครับผม อันนี้กำลังออกดอกครับผม แล้วก็มันจะมี เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูว่าอันเนี้ยครับ มันจะมีฟักคันก็เป็นฟักเล็กๆเนี่ยเอาใจสำหรับเอาไปทำเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อเอาไปปลูกในรอบปลูกต่อไปนะครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเราจะไปเสาะหาเอากระมังก่อน เอากระมังนะครับเดี๋ยวผมจะเอาถ้วยเอาจ้อนอย่างนี้ออกก่อนเนาะ แล้วกระมังเนี่ย เอา กินกันคนละสัก เราจะเอาไปล้างอะไรนะครับคุณผู้ชม ไปล้างอย่างก็ไปล้างอัน ต้นโดไม่รู้ล้มที่เราได้มาตะกี้นะครับผม เพิ่งออกป่านะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่อัน กระท่อมของเราแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาต้นโดไม่รู้ล้มเนี่ยล้างล้างให้มันสะอาดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันว่าสรรพคุณของมันแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยเพิ่นใช้กันอย่างไรนะครับผม น้ำที่เราใช้อันนี้นะครับที่เราใช้ล้างหรือว่าใช้ต่างๆเนี่ย ผมยังใช้น้ำที่เป็นน้ำฝนอยู่เนาะเพราะว่าฝนมันเพิ่งจะหมดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า อ่ามันเข้าแรงจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อ ท่อประปานะครับไม่ใช่ประปาเป็นท่อน้ำซึ่งมันเป็นบ่อน้ำน้ำบ่อขุดนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยแต่ผมจะต่อท่อมาเพื่อจะเอาน้ำมาใช้ที่กระท่อมนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างต้นโดไม่รู้ล้มก่อนคุณผู้ชม ถือว่าเป็นต้นที่อวบสมบูรณ์มากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันหน้าฝนเนาะหน้าฝนนี่สมุนไพรค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับมันได้น้ำฝนนะครับเนาะ เดี๋ยวล้างก่อน ล้างๆทำความสะอาดให้ดีนะครับ การใช้นะเราจะใช้ทั้งทั้งต้นเลยนะครับคุณผู้ชม ทั้งรากทั้งลำต้นแล้วก็ อย่างก็เพิ่นฮ้องว่าอัน ใบมันอะใบมันแล้วก็มันจะมีก้านดอกขึ้นมาเนี่ย ไอ้ส่วนนี้แหละครับที่เพิ่นฮ้องว่าโดไม่รู้ล้มอ่ะ เพราะว่าก้านดอกที่มันชูขึ้นมาจากกลางลำต้น จากกลางกอนี่นะครับคุณผู้ชม มันจะแข็งมากๆครับ พอหน้าแล้งมาต่อฮื้อต่อฮื้อว่าใบต่างๆมันยุบลงแล้วแห้งลงแล้วเนี่ยแต่ไอ้ก้านดอกเนี่ยมันก็ยังจะชูอยู่อย่างนั้นนะครับมันแข็งมากๆมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าอ่าก็เลยตั้งชื่อมันว่าโดไม่รู้ล้มเนาะ ล้างพอประมาณนะครับเพราะว่าเราจะบะต้มด้วยอันนี้จะล้างเพื่อเพื่อคุณผู้ชมได้เห็นชัดๆว่าลักษณะลำต้นมันเป็นอย่างไรอย่างไร แต่เราจะบะต้มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะจ๊ะ ได้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้บ่ใช่เอามาหมดนะครับเพราะว่าเราบ่ได้ใจอย่างมากมายขนาดนั้นเนาะ ก็เอามาพอประมาณพอเป็นเพื่อนฮ้องว่าเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูนะครับ เราอยู่ที่กระท่อมของเรานะครับวันนี้ อ่าแล้วก็ วันนี้ฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มนะครับแต่ว่ายังไม่มีฝนตกนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันครึ้มมานึกว่าฝนมันจะตกเนาะก็เลยต้องรีบเอามาจากป่านะครับ ตอนนี้มาถึงที่กระท่อมก็ ยังค่อนข้างที่จะครึ้มๆแต่ว่ายังไม่มีฝนนะครับ ล้างเรียบร้อย ล้างพอประมาณเอาดินออกมาได้ครับผม ละเดี๋ยวไปนั่งคุยกันนะครับ โอ้ยังมีดินติดอยู่เยอะเลยนะครับแต่บ่เป็นอย่างครับผม พอให้ได้เห็นเนาะ อันนี้ก็คือลักษณะของต้นโดไม่รู้ล้มนะครับคุณผู้ชมมันเป็นพืชล้มลุกนะครับลำต้นของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะกลมแล้วก็ความสูงของมันนี่ประมาณสักสิบถึงสามสิบเซนติเมตรแค่นั้นนะครับมันไม่ได้สูงไปกว่านั้นเพราะว่ามันเป็นพืชล้มลุกชนิดเล็กนะครับผมส่วนลักษณะของใบนะครับคุณผู้ชมเปิ้นฮ้องว่าเป็นใบชนิดใบเดียวนะครับเป็นเหมือนใบหอกเนี่ยมันจะขึ้นเหนือเง่าของมันแล้วก็ขึ้นรอบๆบริเวณโคนต้นของมันขึ้นมานะครับผมเหนือเง่ามันขึ้นมาเนาะ ส่วนอันนี้เดขึ้นมานี่นะครับเปิ้นฮ้องว่าเป็นช่อดอกมันนะครับส่วนนี้แหละเป็นที่มาของเขาว่าโดไม่รู้ล้มนะครับเพราะว่ามันจะมีช่อดอกขึ้นมาแค่อันเดียวนะครับและแข็งมากถึงแม้ว่าหน้าแล้งเนี่ยใบต่างๆมันจะยุบลงแล้วเนี่ยแต่ส่วนที่เป็นช่อดอกขึ้นมาเนี่ยแข็งๆเนี่ยมันยังจะตั้งอยู่นะครับนี่แหละเป็นที่มาของคำว่าโดไม่รู้ล้มนะครับผมถ้าพูดถึงงานวิจัยเนี่ยโดไม่รู้ล้มนี่สามารถแก้ได้หลายโรคนะครับแล้วก็สามารถใช้ในหลายทางมากเอาในด้านงานวิจัยก่อนนะครับนั่นก็คือแก้เลือดกำเดาแก้ดีซ่านแก้ท้องมารแก้ขัดเบาแก้ต่อมทอนซิลอักเสบแก้เจ็บคอนะครับแก้ฝีบวมแก้ฝีที่เป็นหนองเนาะแล้วก็ฝีฟักบัวต่างๆอย่างนี้ก็แก้ได้นะครับส่วนหมอพื้นบ้านนะครับคุณผู้ชมบางพื้นที่เปิ้นจะใช้แค่รากหรือบางพื้นที่เปิ้นจะใช้ทางต้นเลยซึ่งไม่ถือว่าผิดนะครับใช้ได้หมด บางที่ก็เอาไปต้มหรือว่าเอาไปดองเหล้านะครับใช้บำรุงกำลังหรือว่าบำรุงกำหนัดในผู้ชายนะครับแก้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมแล้วก็แก้ไอนะครับส่วนแก้ไอนี่อย่าใช้รากไปต้มนะครับแก้ไอแก้ร้อนในกระหายน้ำอย่างต่างๆนะครับผมความจริงมันแก้พิษไข้พิษอะไรอย่างก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเนี้ยแต่ว่าถ้าจะต้มกินนะเขาก็ใช้ต้นสดเนี่ยครับผมทั้งรากทั้งต้นทั้งใบแล้วก็ทั้งดอกต่างๆนะเพิ่นฮ้องว่าทั้งห้าเนี่ยเอาไปต้มน้ำนะครับผมแล้วก็เอามากินเนี่ยก็จะใช้ได้หรือถ้าอยากเก็บไว้ใช้นานๆก็เอาไปตากแห้งแล้วก็เก็บไว้เพื่อเอาไปต้มในอนาคตได้ครับผมแต่ถ้าเป็น บำรุงกำลังบำรุงกำหนัดอย่างเนี้ยบางทีเปิ้นก็เอาไปดองกับสุรานะครับผมเพื่อใช้ในการบำรุงกำหนัดนั่นเองครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเข้าป่าเพื่อไปหาสมุนไพร ที่มันหายากค่อนข้างที่จะหายากในหมู่บ้านนะครับแต่ว่าในป่าก็มีเยอะแยะมากมายนะครับขอแค่มีความรู้นะครับเราสามารถไปใช้ประโยชน์จากป่าได้มากมายนะครับคุณผู้ชมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์ออกไปเยอะๆแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับที่สำคัญนะครับสำหรับท่านที่คิดว่าคลิปของเราเนี่ยมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆที่เราอัปเดตนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ